อันนี้เนี่ยพี่เรื่องหอยแมลงภู่เนี่ย
ครับ
ต้องนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับเราก็เลยไปศึกษาที่นิวซีแลนด์มา ว่าวิธีที่เขาเลี้ยงหอยแมลงภู่ได้ตัวโตอย่างไงเขาเลี้ยงยังไง
อ๋อ
สนับสนุนโดย Camp Safari แม็กยีน
เราก็จะถามว่าเรือตรงนี้เราซื้อมาเพื่อภารกิจอะไรดีวะ
อ่าใช่
นะ
แต่การใช้ประโยชน์นะครับเราใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับเพราะว่าศรีราชาเนี่ยเป็นเมืองที่
เออ ครับ
มีพื้นที่ในบกเนี่ยแค่2ตารางกิโลเมตรอีก 2ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ในน้ำเราก็ต้องดูแลเหมือนกันเราก็ใช้ลาดตระเวนนะครับใช้ลาดตระเวนว่าตรวจดูความปลอดภัยในน้ำนะครับผมเพราะตรงนี้ก็มีการใช้พื้นที่ร่วมกันทั้งทางด้านประมงนะครับถ้าเกิดมีเกิดเหตุทางการทางประมงเนี่ยเราก็พร้อมช่วยเหลือ
ครับ อ๋อ
ก็แบบหอยจมน้ำอะไรอย่างนี้เราก็ไปช่วยหอย
ไม่ใช่ครับนี่ <laughs> หอยต้องจมน้ำอยู่แล้วครับ
อ๋อมันอยู่ในน้ำมาแล้วนะ
ครับ
ภารกิจของสจเนี่ยถ้าในของศรีราชาจะเป็นอะไรปกติเราจะเห็นในภาคพื้นเป็นบกเยอะ
ครับ
แต่ในภาคทะเลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับดูแลอะไรเพิ่มเติมครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นของนายกประมงครับที่จะต้องดูแต่ว่าสจก็จะดูแบบโดยรวมมีชาวบ้านร้องเรียนหรืออะไรก็จะมาประสานกับทางนายกประมงบ้างทางเทศบาลเมืองศรีราชาบ้าง
โอ้แสดงว่าท่านสองคนเนี่ยนะครับได้ร่วมมือต้องใช้คำว่าร่วมมือจริงๆอันนี้คือภาคของเอกชนนะอันนี้คือภาครัฐบาลผมพูดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
และช่วยกันมาบริหารเห็นไหมฮะมันเป็นการแลกเปลี่ยนหรือช่วยเหลือกันนะครับในภาคของเอกชนและรัฐบาล เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
แล้วก็อย่างนี้พี่น็อตต้องดูถึงการออกเรือไปจับปลาบางคนนี่นึกจากจะออกก็ออกนี่อาจจะจับก็จับหน้าไหนก็จับอะไรอย่างนี้ควบคุมยังไงครับ
นะครับในการทำการประมงเนี่ยต้องมีกฎระเบียบอยู่แล้วนะครับว่าสัตว์น้ำวัยอ่อนเนี่ยก็ต้องไม่จับ
ปัญหาปลาวัยอ่อนคืออะไร จริงๆ แล้วปลาวัยอ่อนนั้น พวกมันเป็นอาหารหลักของปลาทุกชนิดในระบบนิเวศครับ หากเราจับปลาเหล่านั้นมาขาย จะทำให้ห่วงโซ่อาหารนั้นหายไป และทำให้ปลาที่โตกว่าต้องหันมากินลูกของตัวเองทำให้จำนวนของประชากรปลานั้นลดลง ชาวประมงพื้นบ้านก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะเมื่อปลาน้อยก็ต้องออกเรือจับให้มากขึ้น ใช้เวลาอวนและน้ำมันเรือที่มากขึ้น ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งระบบเลยนั่นเองล่ะครับ
แล้วก็ภาคส่งเสริมเนี่ยการปล่อยวัยอ่อนเนี่ยสัตว์วัยอ่อนเพิ่มเติมในทะเลเนี่ยก็จะช่วยทดแทนช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติก็ฟื้นฟูตัวเองได้เราก็ต้องช่วยธรรมชาติฟื้นฟูด้วย
ที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นถังๆเนี่ยเขานี่อำนวยความสะดวกกับชาวประมงนะพอบางทีขับมาเนี่ยน้ำมันหมดเขาก็จะเนี่ยเราจะมีน้ำมันให้
ใช่
นะไม่ใช่นะ
เติม
ไม่ใช่
อาจจะเห็นเราจะเห็นแกลลอนลอยน้ำอยู่เต็มไปหมด
ใช่
นี่นะครับคือแพหอยแมลงภู่
อันนี้เป็นหอยแมงภู่
ใช่ครับเป็นแพหอยแมงภู่ครับผม
เอ็นเลี้ยงยังไงครับที่ผมเคยไปแถวเพชรบุรีอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นหลักไม้ไผ่ปักลงไปแล้วเวลานั้นก็ต้องดำน้ำกันลงไปไปตัดออกมาขึ้นมาทีละท่อนละท่อน
อันนี้เนี่ยพี่เรื่องหอยแมลงภู่เนี่ย
ครับ
ต้องนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับเราก็เลยไปศึกษาที่นิวซีแลนด์มา ว่าวิธีที่เขาเลี้ยงหอยแมลงภู่ได้ตัวโตยังไงเขาเลี้ยงยังไง
ครับ
นะครับเวลาถ้าเกิดเป็นแบบ ปักไม้ไผ่เนี่ยหอยมันก็จะมีช่วงที่มันอยู่ข้างบนนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ได้อยู่ในน้ำ
ใช่
นะครับมันก็จะกินอาหารไม่ได้มันก็จะปิดฝา
กินแพลงก์ตอนได้น้อย
มันก็จะปิดฝาช่วงที่มันอยู่ไม่ได้อยู่ในน้ำแต่พอเวลาหอยนี่มันอยู่ในทะเลตลอดมันก็เปิดฝากินอาหารตลอดคือการกินอาหารของหอยนี่ก็คือเป็นการกรองน้ำ กรองแพลงก์ตอนนะครับหอยมันก็จะกรอง สารอาหารของ ที่หอยมันกินเข้าไปนะครับแล้วก็ส่วนที่ไม่ใช้มันก็คายออกมาซึ่งมันจะทำให้ พื้นน้ำแถวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใสนะครับเหมือนเป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ
เพราะเวลาหอยเวลาเขาอ้าออกเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ขนตรงที่
ที่ยึดครับที่ยึดใช่ครับ
ที่ยึดของเขาเนี่ยมันจะกรองน้ำได้ด้วยไงผมไงข้อมูล
ของแท้นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เมื่อกี้ที่เขาพูดว่าเขาผลิตเครื่องกรองน้ำ
นี่ของแท้ครับนี่ธรรมชาติเลยครับที่กรองน้ำ
ผมไม่ได้หลอกคุณ
เอางี้ดีกว่า
อะไร
ท่านนายกไม่เคยขออะไรพี่พี่ไปเอาหอยมาให้ดูหน่อย
โอ้ยแต่อย่างนี้น้ำมันลึกกว่าเยอะเลยนะนี่ลึกกว่าเยอะเลยนะตอนนี้มีหลายจุดมากเลยอันนี้เป็นของชาวบ้านหรือยังไงฮะ
เอาเป็นของชาวบ้านเนี่ยแหละครับก็จะมี
เป็นสัมปทานมา
เป็นการขออนุญาตครับ
เพื่อไม่เสียเวลารบกวนท่านทำงานเราจะรีบดูเลย
ชมแบบสดๆกันเลยในทะเลเนี่ยว่าเป็นยังไง
ลุย
พี่หลุยก็โดดลงน้ำเลยครับ
ไปพี่หลุยเร็ว
ทำไมผมไม่ได้อยากดูนี่คนอยากดูก็ลงไปสิเนี่ย
ดูนี่เป็นไง
อ๋อเป็นแบบนี้
ครับ
เป็นพวงเป็นพวง
ตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ สัตว์เล็กนะครับเป็นที่หลบนะครับซึ่งไม่สามารถมาทำประมงตรงนี้ได้นะครับเพราะเหมือนเป็นที่ที่
เขาปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยนะไม่สามารถเอา อวนมาวางอวนมาลากได้เพราะว่าตรงนี้มีแพหอย
ว่าอยู่ธรรมชาติเลย
นี่ครับ
ครับ
หอยตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตัวไหนครับพี่ไซส์ไหนที่
ไม่ยังไม่ได้ขนาดนี้อันนี้ยังเลยฮะนี่ยังเป็นลูกเลยฮะแต่ก็อย่างน้อยต้องมีถึงประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้วมือฮะขนาดใหญ่
อันนี้ก็อีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะ
ดูอย่างเงี้ยนะฮะเนื้อหอยจะเต็มมาก เนี่ย
เต็มฝาเลย
เต็มฝานี่ถือว่าสมบูรณ์นะนี่เทียบเท่ากับหอยนิวซีแลนด์เลยนะนี่ถือว่าหอยทอดถือว่าใหญ่มากนะ
โอ้โหพี่น็อตอย่างเงี้ยเราคุยแล้วเปิดแล้วอยากกินเลยเราจะมีโอกาสได้กินไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวเราเอาไปทำกันจากทะเลสดๆเลยเอาไปทำกัน
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปกินหอยกันมา
วันนี้นะฮะเราพามาร้าน JAD นะครับโดยมีแขก VIP พี่ทั้งสองท่าน
ครับผม
พาเรามานะฮะทำไมพี่น็อตถึงพามาร้าน JAD เป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ JAD นะครับเป็นสทนะครับสทเป็นใช่ครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชาด้วยนะครับพื้นฐานดั้งเดิม JAD เนี่ยก็เป็นชาวประมงเหมือนกันนะครับชาวประมงก็เลี้ยงพอเลี้ยงแพหอยเหมือนกันนะครับก็เลยนี่อันนี้คือแพหอยของแกมีเองเศรษฐกิจพอเพียงเนาะหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็มีการปลูกนะครับแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็เอามา ทานเองแล้วก็ขายบางส่วน
เอางี้ผมมองเห็นตอนเนี้ย ร้านมีอยู่แค่นี้ผมว่าถ้ามากันเป็นทัวร์ไปอะไรนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ยุ่งครับเพราะว่าต้องจองเลยฮะเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะนะ
อันนี้ถือว่าเป็นร้านลับไหมพี่
ใช่เป็นร้านลับเลยครับเพราะว่าทางเข้าเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะมี
ลับมากเลยร้านนี้ก็คือจะมาคือต้องจองคุณควรจะจองอาหารด้วยเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันเป็นของสดหมดอันนี้ก่อนเลยการตลาดของผมเลย
ครับผม
สั่งที่ไหนถ้าต้องการหอยแมงภู่
ที่เกาะลอยครับที่เกาะลอย
ต้องไปที่เกาะลอยอย่างเดียว
ที่เดียวเลย
จะมีที่เป็นที่ขึ้นหอยไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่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 
เต็มคำพี่หลุย
อุ้ย
ดู
ตามวิธีถ้าเกิดจะเอา ตัวหนวด มันออกง่ายที่สุดเราก็เอาหนวดมันจับมันตรงนี้แล้วก็หนีบใช้ฝามันหนีบแล้วก็ดึงออกเลย หนีบปุ๊บแล้วเราก็ทานได้เลยหลังจากนั้น นะครับก็จะทานได้เลย
นี่ก็เป็นความรู้นะฮะความรู้
ช่วงหลุยพาชิมผมต้องทำอะไรหลุยพาชิมหลุยเขารู้ทุกเรื่องเรื่องอาหารเนี่ย
อันนี้เอาทีละเมนูเลยกุ้งแล้วกันอันนี้เรียกกุ้งอะไรฮะ
เป็นกุ้งแชบ๊วยครับ
ลักษณะของแชบ๊วยเนี่ยก็คล้ายๆกุ้งขาวแต่ตัวใหญ่กว่ามากนะฮะแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นกว่า ของแอดเขาจะเป็นน้ำจิ้มแบบ
ใส่เกลือป่ะ
ไม่ใช่ที่แตกต่างตรงไหนไหมครับ จะมีค่อนข้างเผ็ดกว่าเพราะแจเขาปั่นละเอียดกว่า
เหรอ
หมึกเป็นไงหมึกกระตอยน้ำดำเลยครับ ลองทานดูครับ
ปลาพี่หลุยปลาว่า
เป็นยังไง ก็คือเนื้อแน่นมากเพราะปลาอินทรีเป็นปลาเนื้อแข็งต้มยำปลาทู
ปลาทูที่นี่จะเป็นเนื้อปลาทูสดนะครับเนื้อก็จะมันตัวจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเนื้อมันเลย
แต่สดครับสดมาก
เนื้อปลาทูจะมันมากเลย
มัน
เพราะเมื่อเช้าเราไปซื้อที่เดียวกันจากตลาดปลาเนี่ยไปเจอลุงคนที่ไปจ่ายกับข้าว
ห่อหมกอันนี้เป็นห่อหมกอะไรฮะ
ปลาอินทรีครับปลาอินทรี
อ๋อปลาอินทรี
คือปลาที่ใช้นะครับต้องสดถ้าเกิดห่อหมกใช้ปลาไม่สดเนี่ย มันจะมีกลิ่นเลยกินเข้าไปจะนุ่มมันจะรู้สึกนุ่มนะครับแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยก็จะชัดเจน
ก็คือเป็นสูตรเฉพาะนะฮะ
สูตรเฉพาะของทางร้านเลยครับ ก็เป็นที่ นิยมของทางร้านจะได้สามารถซื้อกลับได้นะครับ
เอาข้าวเพิ่มไหมครับ
เอาครับ ข้างหลังเนี่ยอยากกินนะเนี่ย
เจแอดมาแล้วเนี่ย
เจแอด
มาแล้ว
เจแอดนะครับเจ้าของร้านเจแอดซีฟู้ดศรีราชาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในฐานะ ร้านอาหารด้วยกันบอกเลยว่าร้านนี้ 100% ทุกอย่างเลยทุกเมนูเลยทั้งวัตถุดิบรสชาติ นะฮะและการทำนะความสะอาดนี่ดูรู้เลยว่า ใส่ใจมาก
ครับเจแอดวัตถุดิบที่เลือกสรรมาเนี่ยเช่นปลาเนี่ยเจแอดมันไม่ได้หาง่ายนะไอ้ปลาตัวใหญ่เงี้ย
อันนี้ยิ่งชิ้นเล็กนะ
โอ้โหแล้วไปขิงร้านอุดมตายแล้ว พูดงี้ร้านอุดมผมตายเลยฮะ
ขิงเมื่อผมไม่ได้ขาย
อ๋อโอเค
กินปลาตัวใหญ่มันดีอย่างหนึ่ง มันยังไงมันก็จะเนื้อข้างในจะนุ่มแข็ง
ไม่มีก้างนะก้างน้อยด้วยและยังหอยนะครับของเรามีฟาร์มเองป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เราเลี้ยงเองมันตรงนี้ไง
เอาไปใกล้ๆมา
ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ
กี่เดือนครับเจ๊เลี้ยงขนาดนี้ได้
ประมาณ 7-8 เดือนเหมือนกันนะ
7-8 เดือนตัวขนาดนี้เลยเหรอเจ๊ครับ
ครับครับ
ความเป็นมาของร้านอาหารเนี่ยตอนนั้นได้สูตรมาจากคุณแม่หรือเจ๊มาเริ่มสร้างตัวเองเลย
สร้างตัวเองเลยก็มีแม่บอกบทอีกอยู่นิดหน่อยก็บอกอย่างน้ำพริกผัดชาลองทำผัดชาได้ยังทุกอย่างทำ
เหรอ
100%
เองหมดซีฟู้ดทุกอย่างเราปรุงแต่งด้วยสองคนพี่น้อง
อ่าฮะ
คือเป็นรสชาติ signature ของชลบุรีเลยไหมรสชาติตัว
คือ
ค่ะ
เอง
อย่างเงี้ยมีความเป็นตัวตนคือเราไม่ใช่เป็นร้านอาหารที่แบบว่าเปิดแล้วไปจ้างกุ๊กมาเลย
ตำนาน
ใช่ใช่
ใครก็ได้คุณทำเมนูนี้ออกมาให้ได้แต่ผมต้อง
อันนี้เราโดดลงไปทำเอง
ใช่ฮะ
พอหลังจากทำร้านอาหารมาแล้ว เจ๊พลิกผันมาเล่นการเมืองท้องถิ่นนะฮะ
ก็นี่พ่อน้องน็อตได้สิชวนไปเห็นว่าโอเคทุกอย่างเราพร้อม
ครับผม
ผมว่า
แล้วไง เราก็โดดไปเลยคือมันเป็น
เป็นตัวแทนชาวบ้านได้ดีครับ
ใช่เจ๊เป็นศักยภาพใช่เพราะว่าทุกคนนี่คือลูกค้าเจ๊หมดแถวนี้เจ๊เข้าไปช่วยชุมชนวิถีชาวบ้านที่
ตัวแทนชาวบ้านก็เหมือนเราไปช่วยสังคมเนี่ยใช่ ใช่ ใช่
พอเรามีสตังค์ขึ้นมาหน่อยแล้วก็กลับเอาตรงเนี้ย ไปช่วยชาวบ้าน
ช่วยกัน
ใช่ช่วย
นะครับ
ให้เขา
กัน
ช่วยกัน
ดูแลตัวเองได้เฮ้ยเราไปเปิดร้านอาหารซิจะมีสูตรไหมทำผมว่าเจ๊ต้องเป็นคนอย่างนั้นแหละเจ๊ครับผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงหิวแล้วเผื่อเขาดูอยู่แถวเนี้ยเขาออกมาเลย
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าเจ๊ดูจากรายการมาเนี่ยเจ๊จะมีอะไรพิเศษให้ไหม
ก็ลดให้ 10% ก็ได้ก็ไม่ใช่ปัญหา
อ้าว 10%ไปเลย
ต้อง
นี่
ใช
บอกมาจากรายการ
่
Camp Safari วิถีคนแคมป์
เรื่องส่วนลดนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าของคุณภาพเนี่ยได้แน่นอนคุณภาพ
เออ ของฝาก
อ่า
ใช่
อาหารทะเลจริงๆ
ผมบอกท่านผู้ชมครับราคาเนี่ยถ้ามาแล้วไม่อยากจะต่อเจ๊เลยเพราะ
อ่านะฮะ
อืม
เจ๊เขาใส่ใจทุกรายละเอียด
วิวหลักล้านนะฮะอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
มูลค่าประเมินไม่ได้แล้วก็ผมเชื่อว่าถูกกว่าในห้าง1,000,000%เพราะว่าเนี่ยสะพานปลาเรามองเห็นเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็ซื้อราคาต้นทุนเจ๊เขาไม่ได้บวกเยอะพอนั่งคุยกับเจ๊แล้วแต่เขามาบวกแค่ค่าแก๊สค่าลูกน้องแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าลูกน้อง
ใช่
ครับ
ต้องขอบคุณเจ๊แอดคุยยาวไม่ได้ ลูกน้องบอกไม่มีใครไปโขกเครื่องแกง
ประเดี๋ยวมีจองอีก30คนโนโวเทลละ 20
30 คน
อืม
เนี่ยจุดขายเสาร์อาทิตย์แอดจะวางไอติม
ไอศครีม
วางไม่ให้ถังหนึ่งก็มีแบบรสกะทินะมีมะพร้าวมีข้าวโพดมีเผือกมีมันมีละช่อง
ครับ กินฟรีเลย
ฟรีเลยใครจะมากินกี่ถ้วยแล้วแต่
ถ้ามาจากรายการ Camp Safari แล้วคุณจะได้ไอติมถังใหญ่ผมเลี้ยงฟรี
อ๋อไม่เขาเลี้ยงอยู่แล้วเขาเลี้ยงอยู่แล้ว
นะ เอาละโอ้โหอุตส่าห์พูดให้พี่หลุย
ช่องทางติดต่อครับ
มีใน Google อ่ะมี Google
Google หา JS Seafood ศรีราชาครับ
ขึ้นเลย 0890076772
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของร้านก่อนนะพี่ที่ทำอาหารอร่อยๆมาให้เรากินสดๆนะครับขอบคุณพี่แอดนะครับ
อ่าฮะ ครับขอบคุณพี่แอร์ครับ ครับ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ๆมีพี่น็อตพี่เอ็มนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของเราสองท่านนะครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่พาดูแล
อ่าฮะ
โอ้โหสถานที่และให้ความรู้นะฮะไม่ได้มากก็น้อย
ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะลุยกันต่อพวกเรา
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มา
สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ แคมป์อาร์ตศิลปะแห่งการแคมปิ้ง